สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพลอยวาไรตี้ขอพาทุกคนนะคะมาเที่ยวชมตลาด succulent cactus ในต่างแดนกันนะคะ ส่วนตรงนี้ cactus ball ก็จะเป็นแคคตัสใน รูปทรงที่เป็นลักษณะทรงกลมนะคะ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้แคคตัสก็น่าจะ รู้จักนะคะ ที่เห็นไกลๆโน้นถังทอง เชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักนะคะ ส่วนต้นอื่นๆก็ ไม่ทราบชื่อนะคะ <laughs> ไม่ทราบชื่อที่แน่นอนนะคะ ก็คนที่เป็นเซียนนะคะ ก็น่าจะรู้จักดีนะคะ นี่ หนามแหลมมาก เสน่ห์อยู่ที่หนามนะคะสำหรับเจ้าต้นนี้ สวยมากทีเดียวนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่ไม่น่าเชื่อนะคะว่าต้นไม้เล็กๆแบบนี้ แต่ว่า ทุกคนหลงใหลมากนะคะ ในความมีเสน่ห์ของเขา นี่ก็จะเป็นประเภทยูโฟเบียนะคะ สายพันธุ์ยูโฟเบียนะคะ ไม่ใช่แคคตัสนะคะยูโฟเบีย เขาจะมีลักษณะยางสีขาว แล้วก็ยางถ้าเกิดว่ามาโดน สัมผัสนะคะเรามาโดนเนื้อก็อาจจะมีอาการแพ้ได้นะคะ นี่ก็ยูโฟเบียอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นลักษณะนี้ที่สเปนมีเยอะนะคะ การขยายพันธุ์ก็ แค่หักกิ่งแล้วก็มาปักชำก็ได้แล้วนะคะ ปลูกง่ายนะคะ ยูโฟเบีย ดูชัดๆเลยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ต้องขอบคุณน้องที่อยู่สวีเดนมากเลยนะคะ เขาบอกว่าเขาไปเจอแล้วเขาก็เลยถ่ายคลิปมาให้ ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ นี่นะคะ ลักษณะใบเขาจะเป็นลักษณะเป็นพูๆนะคะ แล้วก็มี แตกหน่อออกมาข้างๆแบบนี้นะคะ เมื่อโตเต็มที่จะสูงมากเลยนะคะ สำหรับยูโฟเบียต้นนี้ที่สเปนมีเยอะมากเลยนะคะ ยูโฟเบียแบบนี้ นี่ก็รูปร่างแปลกดีนะคะ นี่ก็เห็นเยอะมากเลยนะคะ ที่สเปน นี่ข้างๆก็จะเป็น แมมผู้เฒ่าเนาะใช่ไหมคะ น่าจะเป็นแมมผู้เฒ่าเนาะก็จะเป็นลักษณะไม้ลำเขาก็จะเลี้ยงสูงขึ้นไปแบบนี้นะคะ วันนี้เยอะมากเลยนะคะเนี่ย เยอะมากเลย นี่ตอนนี้เรามาที่ประเภทของ succulent หรือว่าไม้อวบน้ำอีกประเภทหนึ่งนะคะ พวกกุหลาบหินนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าเอเชเวเรียนะคะ เอเชเวเรียลักษณะกลีบเขาจะเป็นเหมือน กลีบบัวแบบนี้ลักษณะเป็นแบบใบไม้ดอกไม้แบบนี้นะคะ ก็จะมีหลายๆแบบ อันนี้ก็เป็นฟอร์มกอนะคะสำหรับแคคตัสนะคะปลูกเป็นฟอร์มกอแบบนี้ก็จะสวยดี เยอะมากเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบแคคตัสหรือว่าไม้อวบน้ำอื่นๆนะคะ เนี่ย ส่วนตรงนี้นะคะฮาวเทีย ลักษณะเป็นพุ่มกอสวยมากเลยนะคะ ลักษณะเหมือนประเภทอะโลเวล่านะคะฮาวเทียต้นนี้ก็ไม่ทราบชื่ออะไรนะคะ สำหรับคนที่ชอบก็นี่คือเสน่ห์ของเขาเลยนะคะ ลักษณะใบที่อวบเขียวอิ่มแบบนี้นะคะ นี่ข้างๆก็จะเป็น succulent อีกหลายๆแบบนะคะ ต้นนี้เหมือนกับแคคตัสม้าลายนะคะ ลักษณะใบสวยมากเลยนะคะ เหมือนกับเป็นเกล็ดหิมะ โอ้ยสวยมากเลยนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ลักษณะเหมือนอะโลเวล่าตระกูลเดียวกันนะคะ ชื่อว่า กัสเทเรียนะคะ ลักษณะกลีบใบแข็งเหมือนอะโลเวล่านะคะ ขอบคุณปลา s สำหรับคลิปนี้นะคะ และขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ